มันตัวนี้มันขี้ขลาด
มาพบกับ คุณป้าผู้ใจดีนะครับ คุณป้าท่านนี้อยู่ที่ไหนครับ มาจากที่ไหนครับ
ให้ตอบเหรอ มาจากบางขุนนนท์ค่ะ
โอ้โหมาไกลนะครับ โอ้ครับ แล้วมาทุกวันหรือเปล่าครับ
เกือบทุกวันถ้าว่างค่ะ
ดีครับแมวที่นี่จะได้มีคนเลี้ยง ฮะ
แต่ก็ให้ต้องระวังความสะอาดมากๆเลย
ครับแล้วแมวมีทั้งหมดในนี้ประมาณสักกี่ตัวครับท่าน
ก็คงถึงก็ประมาณ30ได้มั้งคะ รวมๆแล้วนะแต่เขากระจายกันอยู่
เลี้ยงได้ หมดทุกตัวเลยนะฮะได้
ถ้าเข้ามาแล้วก็ให้เขากินถ้าเขาหลบแล้วก็หาเขาไม่เจอแล้วก็แอบวางไว้
ครับ อาหารโดยมากจะเป็น
ก็มีปลาอาหารเม็ดอาหารกระป๋อง
พวก อาหารกระป๋อง
เขาชอบอาหารกระป๋องคือปลากระป๋องเขาก็ชอบ
ครับ โอ้โห แล้วนี่ มาเลี้ยงตรงนี้มีตัวเดียวนะฮะ แล้วไปที่ไหนอีกครับ
เดี๋ยวไปตรงแถวแถวกำแพงสวนนะคะ
ครับผม
เขารออยู่
เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับว่า แมวที่นี่ คุณป้าท่านนี้ มาเลี้ยงเกือบทุกตัวต้องมาทาน อาหารจากคุณป้านะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ไปไหนกันน่ะ